คือตอนนี้ Arty ก็อยู่ที่ castle ก็เรียกแบบว่าเอ่อก็คือปราสาทหรือว่าป้อมปราการสมัยก่อนที่เอาไว้แบบว่าป้องกันข้าศึกศัตรู
แถว ตรง ซ้ายหันขวาหันกลับหลังหัน
ตอนนี้อยู่ที่ซานฮวนปัวโตริโก โก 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 ปัวโตริโก ว้ายมุมนี้เห็นวิวชัดมากเห็นเรือชัดด้วย มุมนี้ปังที่สุด
ปัวโตริโกนะครับเป็นเกาะซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศโดมินิกัน และเป็นเมืองขึ้นของสหรัฐอเมริกา ปกครองโดยประเทศสหรัฐอเมริกาใช้ทุกอย่างเหมือนประเทศสหรัฐอเมริกาหมดไม่ว่าจะเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์โทรศัพท์มีทุกเครือข่าย T-Mobile เอ ที แอนด์ ที ชาวปอร์โตริกันทุกคนก็จะถือพาสปอร์ต ของอเมริกานะครับและไม่ว่าใครจะมาเที่ยวปอร์โตริโกก็ต้องขอวีซ่าของอเมริกาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว Arty จะพาไปดู fort ซึ่งเป็นป้อมปราการนะครับเพราะว่าปอร์โตริโกเป็นเกาะ ก็จะใช้ป้อมปราการในการป้องกันข้าศึกศัตรูสมัยก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศอาหารผู้คนความสวยงามของเมืองนี้นะครับ
Can we go down there? Oh, it's not scary. What's in there? อ้าวแต่แล้วจะมาจะไปไหนคะ ว้ายตื่นเต้นมากเลยค่ะ มันคืออะไรเธอเดี๋ยวฉันลงไปดูก่อนมันคืออะไร เอ๋ น่ากลัวไหมคะ อ๋อ ก็เป็นแบบว่าป้อมปราการหรือว่าคุกเก่าเอาไว้ซ่อนนักโทษอะไรอย่างเงี้ยใช่อ๋อ อ่ะหลายคนไม่รู้ว่า Arty อยู่ไหน Arty อยู่ที่ซานฮวนปอร์โตริโกนะฮะ ถังขยะซานฮวนนะฮะนี่ซานฮวนปอร์โตริโกถังขยะค่ะ ไม่คือตอนแรกอะกะว่าจะซื้อทัวร์ราคา ยี่สิบ บาทเห็นไหมเดินมาเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าจ่าย ยี่สิบ บาทก็ต้องมารถคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้คันนี้ด้วยป่ะมารถคันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเราไปแบบว่ารอบๆเมืองอะไรเงี้ยใช่ไหม Is this worth it or not?
Hey, would you pay twenty dollars for a tour bus?
I rather walk.
For
Oh Tom, can we go down there?
No, no.
Why?
It's so dangerous.
The color, the house color look beautiful.
The people are dangerous.
What?
Drugs,
Why?
drugs and guns and all kinds of stuff.
Drugs and gun. Oh my god เธอ
The police don't even go down there.
ห้ามลงไปครับเพราะว่าอันตราย You tell you ask the เอ็ม ซี Thomas right?
Yeah,
โอ้เธอดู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 
but the police don't.
มึง นี่คือบ้านอันนี้ทำไมตรงเนี้ยย่านนี้เขาบอกว่าอันตรายมากเลยห้ามไปนะครับ ก็คือแบบว่าคล้ายๆกับสลัมเล็กๆนั่นเองนะครับ เขาแอบมองฉันด้วยละโท เห็นหมู่บ้านข้างล่างไหมฮะเขาไม่ให้ลงไปครับอันตรายนะครับเขาบอกว่า เต็มไปด้วยแก๊งสเตอร์แล้วก็ยาเสพติด ข้างล่างอะครับผมเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเอ่อสลัมเล็กๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปตรง castle อีก castle อีกที่หนึ่งไกลปูนนู่นน่ะ เฮ้ย <coughs> เห็นเรืออีกลำหนึ่งแล่นมาด้วยเธอ เดี๋ยวเราบุกไป downtown ดีกว่าไปดูบาร์ไปดูผู้ชายไปดูผู้คน ว่าเมืองนี้เขากินอะไรยังไง ซานฮวนปัวโตริโก Arty อยู่ร้านเขาเรียกว่าร้าน what what is the name of the restaurant, Tom?
I didn't read it yet.
ทาทาเรียนา right? ทาเรียนาทาเรียนาเป็นร้านที่คุณลุงโทมัสซึ่งเป็นเพื่อนลุงทอมเป็นชาวปัวโตริกัน
Yes.
original เลยเขาอยู่ที่นี่นะครับเขาก็แนะนำให้มาทานร้านนี้ What what is the name of this one again?
Uh, Triana Tapas y Flamenco.
Tariana Tariana Flamenco.
<laughs> Close enough.
Close enough. Okay. Arty จะสั่งอ่า octopus ceviche shrimp ceviche แล้วก็กุ้ง ceviche ทอดจะออเดอร์นะครับผมจะออเดอร์อาหารนะ
The, the scallops and garlic sauce.
ตอนนี้ Arty อยู่ที่ร้านอาหารร้านนี้เลย เป็นร้านแบบว่า tropical ของปอร์โตริกันเลย อุ้ยแล้วน่ะมาแล้ว
Oh,
อันนี้คือแบบว่า scallop scallop uh, garlic sauce, right?
yes.
This one is what?
Shrimp.
Shrimp ceviche. เดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่งกำลังจะมานะครับ
Yeah. Oh, wonderful.
อันนี้ก็คือ octopus นั่นเองนะครับผม octopus อย่างนี้ ปลาหมึกโอเนื้อนุ่ม So soft, so soft. อืมรสชาติอร่อยนัวเปรี้ยวๆชอบครับเป็นเมืองที่สวยดี น่ารัก ผู้คนที่เนี่ย โครงเขาก็หล่อแบบว่าโครงสร้างเขาล้อหล่อเนาะหน้าตาเขาผสม ได้ feel แบบว่าคล้ายๆโอทาวภูเก็ตเลย คล้ายๆกัน คนเข้ามาดูไฟอะไรไม่รู้โท นี่ก็เริ่มมืดแล้วเนี่ย
I'll tell you.
เริ่มงงว่าคนคนมาถ่ายรูปอะไร คนมาถ่ายรูปไฟกระพริบเหรอโทมันน่าตื่นเต้นยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยก่อนนะ โอ้ยหญิงเคยเห็นไฟกระพริบไหมคะไฟกระพริบมีนกด้วย <laughs> โอเคค่ะ ไฟกระพริบแล้วก็มีนกเลิศ ไอศครีมอ้ายไอศครีมต้องลองค่ะ โอ้ยแถวยาวนะ เอาอะไรดีเอาอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดี Very much thank you. อืม เหนียวเหนียวมากเลยเธอ อันนี้ก็ประมาณเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเจ็ดโมงเรือของ Arty ออกประมาณสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งทุกคนต้องไปอยู่บนเรือแล้วเรือจะไปที่เซนต์มาร์ตินพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณรอบๆรอบๆ pier ว่ามีอะไรบ้างนะครับบรรยากาศกลางคืนที่ซานฮวนปัวโตริโก เรืออยู่ทางโน้น เรืออยู่นู่น ปัวโตริโกก็คือคืออเมริกาสาขาสองนี่แหละครับมี Subway แล้วก็มี ซี วี เอส ด้วยนะครับ Walgreens กับ ซี วี เอส เนี่ยถ้าเกิดมาเปิดแถวๆท่าเรือเนี่ยรับรองคนจะแห่ซื้อมาเต็มเลยไหนจะ crew member ไหนจะลูกค้านะครับเพราะว่าคล้ายๆแบบว่าโลตัสบ้านเราพวกของเครื่องใช้อะเข้าใจไหม จะจะเยอะมากแล้วแถวจะยาวโอ้โห แถวอันนี้คือแถวยาว แถวยาวจ่ายตังค์นะฮะ ใครจะจ่ายก็จ่าย ใครจะซื้อก็ซื้อนะ อันนี้คือแบบว่าแถวแถวจ่ายตังค์แบบว่าแน่นมากเลยอ่ะเขาบอก เธอ ฉันจะไม่มายืนรอแถวขนาดนี้นะ เข้าแถวจ่ายตังค์นะ Oh my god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  ยาวมากค่ะ ยาวมากค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ ไปค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ นี่ไงนะอยู่อยู่ใกล้ท่าเรือเนี่ย คนก็จะมาซื้อข้าวของของใช้เยอะมาก ไหนจะลูกเรือ ไหนจะเอ่อ passenger ป่ะ สวัสดีครับทุกคนที่ดู Arty ฟลอริดานะตี้อยู่ที่ท่าเรือ ท่าเรือซานฮวนนะฮะท่าเรือซานฮวนปอร์โตริโกนะครับ ข้างหลังนี้ก็คือเรือสองลำที่จอดคู่อยู่ อ่าลำนี้ก็คือนอร์วีเจียนแล้วก็อีกลำหนึ่งก็คือ Royal Caribbean นะครับ อันนี้อยู่ที่ซานฮวนปอร์โตริโกครับ Arty เคยมาปอร์โตริโกเมื่อปี สองพันหก แล้วก็ ไม่เคยได้มาอีกเลย อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการที่กลับมา ครั้งที่สองเมื่อปี สองพันหก ลองคูณให้ดูหน่อยว่ากี่ปีมาแล้ว สองพันหก จนถึงตอนนี้ก็น่าจะเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ ไม่ไม่เคยได้มาเลย ก็ดีใจที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตบนเรือตอนนั้นกลับมาไอ้ตอนนั้นทำงานอยู่บนเรือ อันนี้คือกลับมาในฐานะผู้โดยสาร แล้วเราก็เห็นลูกเรือทำให้เรา เรือใครเธอทำให้เรานึกถึง ชีวิตบนเรือของเราสมัยก่อนเราชอบมาก ชีวิตลูกเรือนะเราก็ไปเห็นเมื่อกี้เราไปที่วอลกินเราก็เห็นลูกเรือไปซื้อของลูกเรือไปแบบว่าซื้อของใช้แล้วกลับเรือวิ่งกลับเข้าเรือไปทำให้เรานึกถึงชีวิตของเราสมัยก่อนที่เราเคยมาทำงานอยู่บนเรือครับผม เป็นชีวิตที่ลำบากแต่ก็มากด้วยประสบการณ์เห็นไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มาปอร์โตริโก ได้ยังไงถ้าเราไม่มาทำงานบนเรือเพราะว่า บ้านเราจนทีนี้เราเราได้มาทำงานบนเรือ เราก็เลยได้มีโอกาสได้ท่องเที่ยวมากมายนะครับผมอ่ะ ก็ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอคลิปใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ซานฮวนปอร์โตริโก แล้วเดี๋ยวค่อยเอ่อพรุ่งนี้ก็ไปเซนต์โทมัสแล้วเดี๋ยวค่อยทำคลิปใหม่สวยๆนะครับ ลมเย็นดีมากซานฮวนปอร์โตริโก ลาไปก่อนสวัสดีครับ